สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2566 นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด Subscribe ขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์ขอบคุณในคำคอมเมนต์ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับ การพยากรณ์เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดคำพยากรณ์จึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าจะไม่ตรงกับดวงผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้คำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นเป็นพลังเป็นแนวทาง ให้กับท่านนะครับส่วนคำพยากรณ์ที่ไม่ดีก็ให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับ ดวงของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่ 19 มกราคมนี้นะครับ Eight of Wands 1 ไม้เท้า การเริ่ม งานใหม่กับบางคนที่มีเข้ามานะครับหรืออาจจะ บางคนนั้นอาจจะได้ไปเรียนต่อเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้มีความก้าวหน้าสู่ความสำเร็จที่ดีมีข่าวดีๆมีโชคดีในเรื่องของการงานที่มีเข้ามาในวันนี้นะครับ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่จะนำมาสร้างสรรค์พัฒนาในเรื่องของการงานให้มีความก้าวหน้ามีความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีการกระตือรือร้นในเรื่องของการที่จะพัฒนาตัวเองให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ Seven of Cups 7 ถ้วย กับโปรเจกต์ที่มีมากมายในความคิดในจินตนาการนะครับที่ส่วนมากนั้นบางทีก็นำมาปฏิบัติให้เป็นจริงได้ยาก แต่การคิดพินิจไตร่ตรองใกล้ครวนที่ดีนะครับด้วยความคิดสร้างสรรค์ด้วยไอเดียที่ดีๆนั้น ก็ จะนำมาทำให้เกิดขึ้นด้วยความเป็นจริงได้เช่นกันนะครับก็ขอให้คัดเลือกถึง ความคิด โปรเจกต์ที่ ดีๆนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้น ก็จะมีความมั่นคงคล่องตัวที่ดีนะครับมีเงินด้วยความขยันจากการทำงาน รู้จักหาเงินเข้ามามีหลายๆช่องทางนะครับที่สร้างรายได้รายรับให้มีเงินเข้ามามากขึ้นแต่วันนี้ก็จะมีในเรื่องของการใช้จ่ายที่อาจจะมีสิ่งที่ปรารถนาจะใช้จะจ่ายอยากจะมีอยากจะได้พอสมควรนะครับก็ให้ใช้จ่ายด้วยความรอบคอบด้วยความระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของความรักนั้นคนโสด ก็มีตัวเลือกที่มีเข้ามามากมายที่จะทำให้ ในการเริ่มต้นความรักกับใครสักคนนั้น ก็อาจจะต้องมีการคิดมากในการที่จะเลือกตัดสินใจนะครับแต่ก็เป็นเพียงจ้องจ้องมองมองยังตัดสินใจเลือกปักใจกับใครยังไม่ได้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่ ก็ให้เอาใจใส่ดูแลในความรักความสัมพันธ์กันดีๆนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของ ใครสักคนที่มีการปันใจเกิดขึ้นนะครับที่ยอมไม่มีใครเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักสองเรานะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขกายสบายใจมีเงินหลั่งไหลเข้ามานะครับมีการงานที่มั่นคงก้าวหน้ามีความรักและครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ